สวัสดีครับ วิไลศักดิ์ฟาร์มนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า แปะตำปึงม่วงนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันว่า ว่านท้องใบม่วงนะครับ ใบด้านบนเขาจะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วน ใบด้านล่างหรือท้องใบของเขาด้านล่าง จะเป็นสีม่วงเข้มนะครับ ส่วนมากเราจะเห็นแปะตำปึง เป็นสีเขียวนะครับ ต้นที่เป็นสีเขียว แปะตำปึงสีเขียวก็จะมี2อย่างนะครับ อีกอย่างหนึ่งใบกลม อีกอย่างหนึ่งใบลีนะครับ แปะตำปึง แต่ ต้นนี้จะเป็น ใบ ท้องใบสีม่วง ลักษณะต้นเขาจะคล้ายๆกับ แปะตำปึงสีเขียวนะครับ แปะตำปึงม่วงหรือว่านท้องใบม่วงนะครับ เขาจะเป็นทั้งผักทั้งสมุนไพรนะครับ ถ้าเราจะกินเป็นผัก เราก็นำยอดเข้าไปทำ เมนูอาหารได้เลยนะครับ ผัดน้ำมันหอย ผัดใส่ไข่ได้เลยนะครับ ยอดของแปะตำปึงม่วง หรือว่าจะกินสดก็ได้นะครับ กินสดจิ้มพริกจิ้มลาบ ได้เลยนะครับ สำหรับใช้เป็นผัก ถ้าเราจะใช้ ให้เป็นยา เป็นสมุนไพร ใช้ทั้งใบทั้งต้นนะครับ มาต้มดื่มน้ำ บำรุงกำลังนะครับ แก้อาหารเป็นพิษ แก้ปวดท้อง หลังจาก คลอดบุตรของสตรี นำใบหรือยอดอ่อน มาต้มกับไก่ เป็นยาแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ ส่วนผมก็จะเคยกินเฉพาะเป็นผักนะครับ ผมจะเด็ดยอดอ่อน เข้าไปจิ้มลาบ เข้ากันนะครับ เข้ากันมากเลยสำหรับลาบ แล้วก็ เอายอดอ่อนเข้าไปผัดใส่ไข่ ใส่น้ำมันหอยครับ อร่อยครับ การขยายพันธุ์เขาก็ไม่ยากนะครับสำหรับแปะตำปึงม่วง หรือว่านท้องใบม่วง เพียงนำ กิ่งเข้าไปปักชำได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะกิ่งแก่หรือกิ่งอ่อนหรือส่วนยอดเขาก็จะ ปักชำติดทั้งหมดเลยนะครับ ผมเคยนำยอดอ่อนของเขาไปแช่น้ำไว้นะครับ ประมาณ 5 วันถึง 1 อาทิตย์นะครับ ออกรากเต็มเลยครับ ขยายพันธุ์ง่ายนะครับสำหรับ แปะตำปึงม่วง ถ้ามีโอกาสจะถ่ายทำวิธี นำไปทำอาหารนะครับนำไปแกงนำไปผัด จริงๆแล้วผมก็ได้นำไปทำกิน เรื่อยๆนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายทำนะครับ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูนะครับวิธีนำไปปรุงอาหาร หรือจะนำยอดเข้าไปปั่นดื่มน้ำก็ได้นะครับ บำรุงกำลังนะครับแปะตำปึงม่วง สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ วิไลศักดิ์ ฟาร์มผักสมุนไพรนะครับ สวัสดีครับ